โอ้ยสุดยอดเลยครับยังก็ไข่ในหินเลยยังก็ลูกน้อยว่างั้นเถอะครับ
อ๋อ
ดูแลก็มาทุกวันแล้วก็น้ำปุ๋ยเนี่ยก็จะ ให้เกินไม่ได้ออกดีดีครับลิบ่อยๆก็ยังไม่ทันเลย
โอ้ แต่ว่านี่อันต้นหนึงสิได้แค่ลูกเดียวนี่สิ
เอาไว้แค่ลูกเดียวครับมากกว่านั้นมันก็จะลูกไม่โตจะ
เห็นแต่อันได้แต่ขี่รถผ่านไปซื่อๆบ่เห็นน่ะอันนั้น
น้ำบาดาลด้วยแล้วก็ประปาด้วย
ประปาด้วยผสมกัน
ครับ ครับ ผสมกัน
อ๋อ
แต่ก็ถ้าเกิดบาดาลก็จะใช้ได้ช่วงนึงแล้วก็ประปาก็ใช้ได้ช่วงนึงต้องดูอายุของพืช
นี่อยู่ทางไปคนก็มีหลายคือกัน
ยากครับ ยาก เอาใจใส่จริงๆก็
โอ้บ่เกิดบ่เกิด ไปครับพาเข้าไปเลย ไปเข้าไปเลย โอ้
โอ้แต่ว่ามันจะต้องหมุนใบนะก็ระวังโดน
โอ้ก็อย่าบ่ต้องเข้าไปในก็ได้ดอก
ถ้าเกิดโดนใบนี่มันจะคันนะครับเด้อ
จังว่านี่แหล้ว มันสิเขาโดนใบของเพิ่น
เออ
โดนใบมันจะคันเพราะว่ามันเป็นขนใบเป็นขน
อืม
อืม
โอ้ลูกมันสิเป็นแบบนี้ติ
ครับ
ลายๆจังซี่ติ
มันจะโตกว่านี้อีกครับ
โตอยู่แต่ว่า
โตจริงๆก็
เออ
มันสิลายจังซี่หมดทุกหน่วยเลยแหละว่าติ
ประมาณ ถ้ามันโตจริงๆก็ประมาณเกือบ5
แต่บ่เคยได้เห็น
โลก็ได้
บ่เคยเห็นลูกมันจังเสียแต่เบิ่งๆหยับไปหันดูอันฝนหยับไปหันดู
ข้างไป แขนงก็เยอะๆ
เออนี่สิเบิ่งนี่สิเบิ่งมอๆนี่ล่ะเข้าไปของเพิ่นบ่ได้ดอกมันสอ
ไป
งามมาดูแขนงก็ออกดีดีครับลิบ่อยๆก็ยังไม่ทันเลย
โอ้ แต่ว่านี่อันต้นหนึงสิได้แค่ลูกเดียวนี่ติ
เอาไว้แค่ลูกเดียวครับมากกว่านั้นมันก็จะลูกไม่โตจะเลี้ยงลูกไม่โตแล้วก็ความหวานจะไม่ได้ เอาไว้ได้ครับเยอะๆแต่ว่ามันลูกไม่ใหญ่ ครับ
เห็นแต่อันได้แต่ขี่รถผ่านไปซื่อๆบ่เห็นน่ะอันนั้น แล้วอันนั้นมันอยากสวยดู มันแยกสวยอยู่
บ่มีจักลูกเลยนะ
โอเคจ้ะ
ลูกเดียวก็บ่มีเลยโอ้ย
มันต้องสิ้นเดือนนะคะยังไม่หวานเดี๋ยวจะดูพันธุ์นี่ให้ค่ะ
เสียดายเนาะ
พันธุ์นี่มันอาจจะหวาน
เดี๋ยวลง
เฮาใช้เวลาปลูกจักปีมันค่อยสิได้เป็นหน่วย
ก็ อายุก็ประมาณ3 เดือนครับ
3 เดือน
2 เดือนครึ่งถึง3 เดือน3 เดือนก็คือว่าเต็มที่แล้วแต่สายพันธุ์นี้ก็จะอยู่ประมาณ75 วัน
75 วันเนี่ยเฮาได้กินหน่วยแล้ว
ครับ ครับก็คืออายุได้ความหวานก็ได้เลย
อ๋อ แล้วการดูแลรักษานี่ยากบ่
โอ้ยสุดยอดเลยครับยังก็ไข่ในหินเลยยังก็ลูกน้อยว่างั้นเถอะครับ
อ๋อ
ดูแลก็มาทุกวันแล้วก็น้ำปุ๋ยเนี่ยก็จะ ให้เกินไม่ได้ก็จะถ้าเกิดยังไม่พอก็ไม่เป็นไรถ้าเกิดเกินเนี่ย มันจะมีปัญหาอะไรพวกเนี้ยมันจะกินน้ำพอดีของมันถ้าเกิดเกินมากๆมันจะน้ำมันจะเยอะในลูกมันต้องควบคุมเพราะว่าช่วงนี้มันเริ่มให้ความหวานแล้ว
อ่า
ครับเริ่มมีปุ๋ยหวานปุ๋ยอะไรให้ไปละ
แล้ว เฮาเก็บเที่ยนึงแล้วมันออกอีกบ่
ไม่มีครับก็คือเก็บไปปุ๊บแล้วก็ ลื้อต้นลื้ออะไรออกลื้อข้างลื้อพยางตากหนาดินใหม่ครับอีกรอบนึงรุ่นต่อรุ่นเลย
ปลูกไหม อ๋อ
จะทำไม่ได้รุ่นที่สอง ก็ถ้าเกิดอย่างเขาเคยแนะนำว่าถ้าเกิดอย่างเรารักษาความสะอาดดีๆ ก็ สามารถปลูกรุ่นสองได้แต่ว่าก็ยังไม่เคยทำสักที เพราะว่าจะเจ็บเสร็จแล้วก็จะทำความสะอาดลื้อพวกต้นพวกอะไรเก็บไปทิ้งไกลๆแล้วก็ที่นี่พวกไม้พวกอะไรก็จะเก็บเรียบร้อย
อืม
ฉีดยาฆ่าเชื้อยาฆ่าแมลงทำความสะอาดแล้วก็ ลื้อพยางพวก ตากนาดินแหวกนาดินให้ ความร้อนมันเผาฆ่าเชื้อในดินครับ ครับผม
อ๋อแล้วไอ้ ต้นที่ลื้อเนี่ยเขาเอาไปใส่เอาไปทิ้งซื่อๆเนี่ยบ่
ก็เอาไปทิ้งเลยครับแต่ส่วนมากเขาจะไม่ค่อยจะทำปุ๋ยแต่บางคนเขาก็อยากได้เขาก็มาขอก็เอาไปให้เขาบางคนเขาก็มาเอาถึงที่
อ่า
ก็ไปทำเป็นปุ๋ยเป็น ชีวภาพอะไรก็ได้ครับ
อ่า
แต่ว่าทางผมจะไม่นิยมทำเพราะว่าถ้าเกิดอย่าง จะมันจะอยู่ใกล้กันพวกเนี้ยมันจะเป็นเชื่อถ้าว่าไปลงที่นา บางคนเขาก็ว่าดีไปใส่สวนใส่อะไรของเขานะครับใส่สวนพวกที่ว่าพวกน้อยนาพวกฝรั่งพวกอะไรพวกนี้นะครับ
อ่า อ่า
บางคนเขาก็ว่าดีก็ให้เขามาเอาก็ให้เขาบางทีก็กระทุกไปก็เห็นเขาเอาไปลงที่ให้เรื่องผมก็เอาไป <laughs> ได้
อ่า ดีดีแล้วไอ้ที่ว่าลูกละ60
ครับผม
บาทใช่ไหมเห็นเขียนไว้
ไหนครับ
นี่เห็นเขียนไว้นี่
โอ้ไม่ใช่ครับอันนี้จะขายเป็นโล
อ๋อ
แต่ถ้าเกิดอย่างกันเองนี่ก็จะเป็นลูกก็ได้มันจะง่ายๆแต่ว่าจริงๆก็จะส่งพวก ทาง รัตนสุขฟาร์มรัตนสุขฟาร์มก็จะส่งพวกบิ๊กซีต่อครับ
อ๋อ
พวกบิ๊กซีพวกห้างใหญ่เขาจะทำสัญญาที่นู่น
โอ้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 นี่ดีดี
เขาจะมีออเดอร์มาทีละประมาณ2-3 ตันครับเนี่ย เขาจะหาออเดอร์มาเราก็ไปส่งอย่างสมมุติว่าเนี่ยพอจะเริ่มอายุได้เราก็ทำหวานพอความหวานได้ปุ๊บเราก็แจ้งทางฟาร์มก็
อ๋อ
ให้ตัดไปส่งเขาว่าจะได้ประมาณเท่าไหร่โรงเรือนนึงประมาณ800 โลหรือว่า1 ตันหรือว่าอะไรเนี่ยเอาก็เขาให้ตัดก็ตัดไปหมดเลยก็ไปชั่งน้ำหนักที่นู่น
อืม
แล้วก็จะมีพวกรถแบบหกล้อพวกอะไรก็เอาไปส่งบิ๊กซีอีกต่อหนึ่งครับ
อ๋ออันนี้ปลูกมากี่ปีแล้วทั้งหมด
อันนี้ก็รวมๆเลยก็ประมาณ5 ปีได้แล้วมั้งครับ
โอ
ครั้บก็ทำมาตั้งแต่อยู่ในฟาร์มแล้วก็แยกมาทำแล้วก็ตอนนี้ก็มาทำอยู่ที่นี่ก็รุ่นที่สามรุ่นที่สามก็ประมาณ เนี่ยจะปีแล้วครับเนี่ยก็หลังวันที่5ก็ปีนึง
มันเกี่ยวกับดินไหม
แน่นอนครับอันนั้นต้องเกี่ยวเพราะว่าดินมันต้องดินร่วนซุยครับชอบมันจะชอบดินร่วนผสมทราย ครับ
อ๋อ
อันนี้พื้นที่ตรงนี้มันจะเป็นทรายร่วนแต่ว่าก็ จะเอาดินจากที่อื่นมาผสมด้วยมันก็จะกลายเป็นทรายร่วนทรายกับร่วน
อ๋อ สมมติว่าเราจะทำโรงเรือนเนี่ย
ครับผม
หลังหนึ่งเนี่ยมันต้องใช้งบประมาณเท่าไหร่
ประมาณ100,000 บาทก็ได้พยาง แล้วก็ที่นี่เหล็กแล้วก็พอดีมุ้งรอบโรงเรือนเลยครับ
แล้วพันธุ์เนี่ยเราเอามาจากไหน
สะพานก็จะสั่งที่ฟาร์มเราทำไมก็อาจจะสั่งที่ตามท้องตลาดก็มีตัวแทนจำหน่ายอยู่ มีครับ
อืม
ผม
แล้วเมล่อนเนี่ยมีทั้งหมดกี่สายพันธุ์
สามสายพันธุ์ครับ
อ่า
สามสายพันธุ์ก็สายพันธุ์กาเลียจะลูกสีเหลืองเนื้อเขียวแล้วก็ตอนนี้ลูกนี้ก็จะเป็น จัดมินส้มจัดมินส้มก็เนื้อเขียวเหมือนกันและอีกสายพันธุ์หนึ่งก็จะเป็น สีส้มสีส้มก็จะเนื้อข้างในเนี่ยมันจะเป็นสีเหลืองสีส้มแต่ตอนนี้จัดมินเขียวครับจะมีสามสายพันธุ์ที่ปลูกอยู่ครับตอนนี้
เออ
ทางฟาร์มก็ จะสนับสนุนการปลูกอยู่ประมาณ3สายพันธุ์ครับตอนนี้ น้ำบ่อนะครับ
อ๋ออันนี้เป็นน้ำบาดาล
น้ำบ่อ น้ำบาดาลด้วยแล้วก็ประปาด้วย
ประปาด้วยผสมกัน
ครับ ครับผสมกัน
อ๋อ
แต่ก็ถ้าเกิดบาดาลก็จะใช้ได้ช่วงนึงแล้วก็ประปาก็ใช้ได้ช่วงนึงต้องดูอายุของพืช ครับมันถึงจะบางทีจะให้ไปบางทีก็อาจจะมีปัญหาเพราะว่ามันจะค่อนข้างจะ ลำบากเพราะว่า น้ำบาดาลมันก็ตรงก่อยๆออกเค็มด้วยครับ
เออ